ต้นหูเสือก่อยพี่น้อง งามบ่ ปลูกในบ้านนะคะ ในกระถางสองกระถาง นี่กระถางหนึ่งสวยๆ แล้วก็อีกกระถางหนึ่ง โอ้ยจะกระดอกกระดาษ <laughs> ตั้งไว้โต๊ะ นี่จ้ะ สวยบ่ แต่ค่อยไม่กินนะคะ กินบ่เป็นจ้ะ ปลูกไว้ประดับไว้ซื่อๆจ้ะ บ่มีอิหยังพี่น้องมื้อนี้ เอาแต่อันรูปต้นไม้มาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ปลูกในกระถางใส่หน้าต่างเอาไว้จ้ะ มีต้นหูเสือ ต้นมะพริกบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ ดอกทิวลิปอยู่หน้าบ้านจ้ะท่านผู้ชม ทิวลิปนะคะ ปลูกเองอันนี้จ้ะ แล้วก็ดอกไม้อิหยังบุละ บ่รู้จักชื่อมันดอกจ้ะ ปลูกเองคือกันจ้ะ อันยายาบ่ได้ปลูกพ่อบ้านเพิ่นปลูกจ้ะ ต้นองุ่นตอนนี้ยังเป็นตออยู่จ้ะต้นองุ่น อีกอันหน่อยนี่มันก็ออกใบออกนั่น องุ่นยังเป็นตออยู่จ้ะยามนี้จ้ะ แล้วก็มีอัน <laughs> อันอิหยังก็สปาริสอิหยังก็หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ใบชะพลูค่ะ ปลูกในบ้านเนาะจ้ะเนาะ ใส่กระถางได้นี่ มีต้นขิงแล้วก็ต้นอัน อันอิหยังก็ทับทิมเนาะจ้ะ ต้นขิงก็พอเก็บใบใส่ซุปหน่อไม้ดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันต้นพริกนี่จ้ะ ต้นพริกซุมนี้ใหญ่แล้วเป็นดอก เริ่มเป็นดอกเลยเด้อจ้ะซุมนี้ อันนี้พริกที่ว่าแบบเราใส่หน่วยเดียวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพริกหน่วยเผ็ดๆหั่นแหมจ้ะ ท่านผู้ชม ซุมน้อยๆอยู่ก็มีจ้ะ กล้าไว้ยังมีอยู่ อันใหญ่ก่อนก็ใหญ่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันกล้าก่อนมันก็ใหญ่ก่อน ปลูกในบ้านนะคะ ใส่กระถางแบบนี้เลยจ้ะ ต้นหูเสือก่อยพี่น้อง งามบ่ ปลูกในบ้านนะคะ ในกระถางสองกระถาง นี่กระถางหนึ่งสวยๆ แล้วก็อีกกระถางหนึ่ง โอ้ยจะกระดอกกระดาษ <laughs> ตั้งไว้โต๊ะ นี่จ้ะ สวยบ่ แต่ค่อยไม่กินนะคะ กินบ่เป็นจ้ะ ปลูกไว้ประดับไว้ซื่อๆจ้ะ บ่มีอิหยังพี่น้องมื้อนี้ เอาแต่อันรูปต้นไม้มาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ปลูกในกระถางใส่หน้าต่างเอาไว้จ้ะ มีต้นหูเสือ ต้นมะพริกบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ ผักอีตู่กะไว้ท่านผู้ชม ก็สิไปขยายออกใส่กระถางใหญ่อีกเนาะจ้ะเนาะ ต้นมะพริก ซุ่มต้นน้อย ตั้งใส่หน้าต่างข้างนอกจ้ะท่านผู้ชม ใบชะพูค่ะ ปลูกในบ้านเนาะจ้ะเนาะ ใส่กระถางได้นี่ มีต้นขิงแล้วก็ต้นอัน อันอิหยังก็ทับทิมเนาะจ้ะ ต้นขิงก็พอเก็บใบใส่ซุปหน่อไม้ดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันต้นพริกนี่จ้ะ ต้นพริกซุมนี้ใหญ่แล้วเป็นดอก เริ่มเป็นดอกเลยเด้อจ้ะซุมนี้ อันนี้พริกที่ว่าแบบเราใส่หน่วยเดียวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพริกหน่วยเผ็ดๆหันแม่จ้ะท่านผู้ชม ซุมน้อยๆอยู่ก็มีจ้ะ กล้าไว้มีอยู่ อันใหญ่ก่อนก็ใหญ่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันกล้าก่อนมันก็ใหญ่ก่อน ปลูกในบ้านนะคะ ใส่กระถางแบบนี้เลยจ้ะ ดอกทิวลิปอยู่หน้าบ้านจ้ะท่านผู้ชม ทิวลิปนะคะ ปลูกเองอันนี้จ้ะ แล้วก็ดอกไม้อิหยังบุละ โอ้โหจักซื้อมันออกจากปลูกเองคือกันจ้ะ อันยายาบ่ได้ปลูกพ่อบ้านเพิ่นปลูกจ้ะ ต้นองุ่นตอนนี้ยังเป็นต่ออยู่จ้ะต้นองุ่น อีกอันหน่อยนี่มันก็ออกใบออกนั่น องุ่นยังเป็นต่ออยู่จ้ะยามนี้จ้ะ แล้วก็มีอัน <laughs> อันอิหยังก็สปาริสอิหยังก็หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ก็นานพักนี่นะ ก็อยู่เทิงพุ่นอีกเด้อจ้ะท่านผู้ชมพุ่น มีบ้านพักน้ำจ้ะ ยังพันได้แล้วดีหรอก ช่วงนี้ก็ได้จ้ะ เบิ่งข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ แป๊บหนึ่ง เบิ่งอันหัวแกนตะวัน อันนี้หัวแกนตะวันนะจ้ะ ก็ว่าจะปลูกคือกันแหละพ่อบ้านเพิ่นอันขุดออกมาแล้วเพิ่นก็มาถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะ ตอนนี้จักทุ่มมาตีท่านผู้ชม ตอนนี้สองทุ่มเลยจ้ะ เบิ่งอากาศยังกลางเว้นอยู่ <laughs> ตอนนี้สองทุ่มนะคะ ถ้าแม่นยามหนาวหันสองทุ่มแล้วหันซ้ำเที่ยงคืนจะมืดตึ๊บเลยเด้จ้ะ นี่สองทุ่มยังแจ้งๆอยู่จ้ะ ซ้ำสี่โมงแลงบ้านเฮาพุ่นละพุ่นน่ะขี้ฟ้าก้อนบักใหญ่หนึ่ง บ่มีอิหยังมาถ่ายให้เบิ่งจ้ะท่านผู้ชมก็เลยโอ้ย จักหน่อยนำหมู่นี่หนทางลงไปก็สิมีแต่ดอกไม้ดอกไหลเนาะแต่เนาะ บ้านย่าๆแล้วบ่มีหยัง อยู่ ผักอีตู่กะไว้ท่านผู้ชม ก็สิไปขยายออกใส่ กระถางใหญ่อีกเนาะจ้ะเนาะ ต้นมะพริก ซุ่มต้นน้อย ตั้งใส่หน้าต่าง ข้างนอกจ้ะท่านผู้ชม